สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนถักดอกลายนี้ นะคะ ไม่รู้ว่าจะเรียกดอกลายอะไรดี ถักไว้ทำชิ้นงานอื่นๆนะคะ ไหมนี้เลือกตามชอบนะคะ เข็มก็เลือกตามชอบได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เราจะมาเริ่มกันด้วยโซ่6นะคะ วิธีถักโซ่ก็ตามถนัด แต่ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะถนัดยังไงก็ถักตามครูได้ นะคะ ครูก็จะทำแบบนี้นะคะ จับได้แบบนี้ พันเข็ม แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเรา นิ้วโป้กับนิ้วกลางจับไว้ พันอีกครั้ง ดึงลอดห่วงมา อย่าเพิ่งปล่อยนะคะ พันอีกหนึ่งครั้ง ดึงลอดห่วงมา คราวนี้เราก็ค่อยๆปล่อย เราก็จะได้โซ่ละ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า นับหก เมื่อเราได้โซ่หกแล้วเราก็ทำให้เป็นวงกลม โดยหันหัวเข็มมา มาจุดแรกนี้ที่เราเริ่มห่วงนะคะ แทงลงไปพันขึ้นมา ให้มันได้สองก่อนแบบนี้ เราจึงดึงออกไป เราก็จะได้วงกลมละ นะคะ หลังจากนั้นเราโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอ ลงในช่องเนี้ย จะมีอยู่ช่องเดียวเนี่ย นะคะ พอหนึ่งคอดึงออกทีละสองจบไปเลย โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคอ ลงไป ให้มันได้ทั้งหมด6ขา หลังจากเราถักได้ทั้งหมด6ขาแล้ว เราจะจบแถวเราก็โซ่สอง มานับไอ้ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม ลงช่องที่3แทงลงไป พันขึ้นมา ให้มันได้2แบบนี้ก่อน แล้วดึงออกไป นะคะ เราก็จะได้ทั้งหมด6ขา แถวแรกนะ แถวที่2ค่ะ โซ่3 1 2 3 พอ1คอลงไปหลักแรกเนี่ย ที่เราถักเมื่อกี้ โซ่3แทน1ขา ลงพอ1คอไปอีก2ครั้ง ตามด้วยโซ่1พอ1คอแทงลงมาช่องนี้ โซ่1พอ1คอลงตรงหลักมันนี่ เราจะลงตรงหลักมัน3ครั้ง เมื่อครบ3แล้วก็โซ่1พอ1คอลงตรงช่องมานี่ โซ่1พอ1คอลงตรงหลักมัน3ครั้ง เราจะถักวนไปแบบนี้นะคะเราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถว ถักมานะคะ เราถักวนมานะคะเราจะจบแถวด้วยโซ่1พอ1คอนะคะแล้วตามด้วยโซ่1หลังจากนั้นก็นับไป1 2 3ลงช่องที่3แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไป นะคะก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวที่2ขึ้นแถวต่อมาค่ะโซ่3พอ1คอ ลงซ้ำไปในช่อง พอ1คอ ลงซ้ำไป แถวที่2เนี่ยอันนี้มันจะมีอยู่3หลักแต่แถวที่3เนี่ยเราจะทำ3หลักให้เป็น5หลัก ฉะนั้นว่าเราจะต้องมีการลงซ้ำ นะคะ เพื่อให้มันได้5หลัก หลังจากนั้นโซ่1พอ1คอมาลงหลักไอ้เดี่ยวๆเนี่ยที่เราทำทิ้งไว้ตอนแรก ตามด้วยโซ่1นะคะ แล้วเราก็มาลงไอ้3หลักเนี่ยให้มันเป็น5หลัก โดยวิธีลงซ้ำ จะซ้ำหลักไหนก็ได้ แต่ทำให้มันได้5หลัก หลังจากนั้นนะคะเราก็ โซ่1พอ1คอมาลงไอ้หลักเดียวๆนี้ โซ่1มาทำ3หลักให้เป็น5หลัก เราจะถักวนไปแบบนี้เราจะเจอกันตอนที่จะจบแถวนะคะ เราถักวนมานะคะเราจะมาจบลงด้วยโซ่1แล้วก็แทงลงมาหลักเดียวๆนี้ ตามด้วยโซ่1นะคะแล้วก็นับไป1 2 3ลงช่องที่3จบปกติ ก็เป็นอันจบแถวที่3แถวที่4นะคะเราขึ้นต้นด้วยโซ่3คราวนี้เราจะลงทุกหลัก มันมีอยู่5หลักนะคะเรานับ โซ่3เป็น1หลักด้วยนะ เราลงทุกหลักเราก็จะได้ทั้งหมด5หลังจากนั้นโซ่1ค่ะพอ1คอมาลงไอ้หลักเดียวๆนี้ ตามด้วยโซ่1ลงซ้ำไปที่หลักเดียวๆอีก1ครั้ง ตามด้วยโซ่1กลับมาลง5หลักให้ครบทุกหลัก ถักวนมานะคะ เราถักวนมานะคะเราจะจบลงด้วยโซ่หนึ่ง มาตรงหลักเดียวๆนี้ ลงพอหนึ่งคอไปหนึ่งครั้ง โซ่หนึ่งลงซ้ำไปอีกหนึ่งครั้ง ตามด้วยโซ่หนึ่งนับไป1 2 3ลงช่องที่3นะคะเราก็จะจบแถวปกติ นะคะ ลักษณะของงานแถวนี้ก็จะได้แบบนี้ ต่อมาค่ะแถวต่อมาโซ่3เหมือนเดิม นะคะลงให้ครบทุกหลักเหมือนเดิม มีอยู่5หลัก ก็ลงให้ครบทุกหลัก ตามด้วยโซ่หนึ่งค่ะ ลงหลักแรกตรงนี้ไปก่อนแทงลงไปตรงหลักมันเลยนี่แทงลงไปตรงนี้เลย ตามด้วยโซ่หนึ่ง ลงตรงกลางนี่ค่ะ ตามด้วยโซ่หนึ่ง ลงตรงหลักมัน ตามด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็มาลง5หลักเนี่ยให้ครบทุกหลัก ถักวนมานะคะ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่กัน ถักวนมาค่ะ เราถักวนมานะคะเราจะมาจบแถวด้วยกันนะ เราก็จะจบแถวด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงหลักมันนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งทำพอหนึ่งคอลงตรงกลางโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงหลักมัน ตามด้วยโซ่หนึ่งนะคะแล้วเราก็นับไป1 2 3ลงช่องที่3จบแถวปกติ นะคะลักษณะของงานก็จะได้แบบนี้ คราวนี้นะคะเราจะขึ้นแถวใหม่ เราจะขึ้นแถวใหม่จะเห็นว่าตรงนี้มัน5หลักนะคะ เราจะไม่ทำ5หลักแล้ว ให้เราแทงมานี่ แทงมาอยู่หลักเนี้ยหลักที่2เนี่ย แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไป เริ่มต้นโซ่3ตรงนี้ นะคะเริ่มต้นโซ่3หลักที่2นะ แล้วก็พอ1คอ หลักที่3พอ1คอหลักที่4จะเห็นว่าเราจะเว้นหลักที่1กับหลักที่5ไว้ นะคะ อันนี้แถวใหม่แล้วนะเราก็จะได้3หลักแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะให้เราโซ่3พอ1คอลงตรงหลักมัน แทงมานี่ โซ่1ลงตรงหลักมัน ตามด้วยโซ่1ลงซ้ำหลักมันตรงนี้ ตามด้วยโซ่1หลักถัดมา แล้วจึงตามด้วยโซ่3ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ นะคะ พอโซ่3แล้วหลักที่1ไม่ลง ลงหลักที่2ลงหลักที่3ลงหลักที่4ตามด้วยโซ่3พอ1คอลง หลักถัดมา โซ่1หลักที่2โซ่1ลงซ้ำ หลักที่2ตามด้วยโซ่1หลักถัดมา ตามด้วยโซ่3ค่ะ ลักษณะของงานจะได้แบบนี้ ถักวนมานะคะ เราจะมาจบแถวนี้ด้วยกันนะคะเราจะจบด้วยโซ่3พอ1คอลงหลักที่1โซ่1พอ1คอลงหลักถัดไป ตามด้วยโซ่1แล้วก็ลงซ้ำ ตามด้วยโซ่1ลงหลักถัดไป พอเรามาตรงนี้เราก็ต้องเป็นโซ่3นะคะนับไป1 2 3ลง ช่องที่3นะคะเราก็จะจบแถวปกติลักษณะของงานเราก็จะได้แบบนี้ ต่อมานะคะ เราจะล่นโซ่ไป1ครั้งเราล่นโดยวิธีแทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็ดึงออกไปนะคะให้มันอยู่หลักที่2หลังจากนั้นตามด้วยโซ่3พอ1คอ ลงไป1ครั้ง ตามด้วยโซ่3พอ1คอลงซ้ำหลักเดิม ไปอีก2ครั้ง ตามด้วยโซ่3นะคะมาลงช่องนี้ เห็นไหมลงช่องนี้นะ ทำ x หรือคอทอลงไป ตามด้วยโซ่3ค่ะ พอ1คอลงช่องตรงกลางตัว V ตรงนี้เห็นไหม พอ1คอไป2ครั้ง ตามด้วยโซ่3พอ1คอลงซ้ำช่องเดิม อีก2ครั้ง ตามด้วยโซ่3ลงนี้ลงข้างๆนี้นะคะ โซ่3พอ1คอลงหลักที่2 2ครั้ง ตามด้วยโซ่3ลงซ้ำหลักเดิม อีก2ครั้ง ตามด้วยโซ่3 นะคะ ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ ถักวนมานะคะ เราถักวนมานะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยกันด้วยโซ่3นะคะ พอ1คอลงตรงตัว V นี้ 2 ครั้ง ตามด้วยโซ่3ลงซ้ำไป อีก 2 ครั้ง นะคะ ตามด้วยโซ่3ลงข้างๆตรงนี้ 1 ครั้ง ตามด้วยโซ่3ค่ะ แล้วเราก็มานับไป 1 2 3 ลงช่องที่3แทงลงไปพันขึ้นมา แทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็ดึงออกไป นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแถวนี้ เราก็จะได้ดอกมา 1 ดอก นะคะ ไว้ทำชิ้นงานอื่นๆกัน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ